ก็กราบสวัสดีครับทุกคน วันนี้ครับ วันนี้ผมมาอยู่ในเกม โอเคครับ ใครรู้ก็อ่านนะครับ ที่วงกลมหมุนอยู่น่ะ ผมไม่เป็น อ่านไม่เป็นภาษาอังกฤษ มันช้า เดี๋ยวแป๊บนึง มาเลยครับ โอ้โห เป็นมิสเตอร์บีสต์ ข้างหลังเป็น ฮะ หรือว่าการ์ตูนไอตัวโฟมนั้น ไอตัวที่ขัดล้างจานนั้น วิ ลุ้นกันจะได้อะไรครับ please จะได้อะไร please จะได้อะไร อุ้ย ขอได้ตัวโหดเทะ ขอร้อง ขอร้อง เฮ้ย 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 มีลุ้น มีลุ้น โอ๊ย ได้นี้ก็ดีแล้ว ชอบมากเลย โอ้โห Oh my god โคตรแพ้ อุ้ย โอ้ อันนี้อะเบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์เหรอ แล้วเอาจากไหนวะ อ๋อ ตรงนี้ไง ไป เราไปเล่นกันเลย เดี๋ยวมันช้าตรงนี้ครับ เอ้ย มันมาแล้ว มันใช่ตรงนี้แหละ ผมไม่ชอบตรง โอเคครับ มาเลยครับ คุยจะได้มีด่านใหม่ด้วยเว้ย เดี๋ยวดู มีด่านใหม่ โอ้ ด่านปู เคยเล่นแล้ว อันนี้ โอ้โห นะ ว้าว ด่านใหม่ ด่านปูนั้นผมเกลียดมากเลย ผมไม่ชอบด่านปูนะ ไม่เท่าไหร่ เพราะว่ามัน ผมเครียดเล่นด่านปูหา ผมได้เศร้า เศร้านะ ถ้าได้ด่านปู เจ็บนะ อุ้ย โดน ปุ้ง บิน เฮ้ย จะระเบิดมาจากไหนวะ เฮ้ย มันมีอันนี้ด้วยเหรอ ดีที่ไม่บินอ่ะ ข้างล่างเป็นน้ำ เฮ้ย เดี๋ยวมันระเบิด ไม่ โอ้ย เหี้ย อีห่า เรามาตรงระเบิดพอดีเลย พี่ ไม่โดน ไม่โดน เฮ้ย ไอ้เหี้ย กูหลอดได้ไงวะ ขอโทษนะทุกคนที่ผมพูดคำหยาบเมื่อกี้ ขออภัยด้วย ขอโทษ เวลาคุณตกใจ คุณหัวร้อน โอ้โห ผมพูดคำหยาบเยอะมาก โอ้ย รำคาญชิบหายเกมนี้นะ ไอสัตว์เอ้ย แม่ง โอ้ย ชนะว่ะ โอ้โห เก่งเกิน ทำไมมันยาวจังเลยวะ อู้ มันยาวจังเลยอ่ะ โอ้ ด่านนี้ เฮ้ย ตก โอ้ แม่งช้าก็ช้ ไอ้สัส โห แม่งเอ้ย ไอ้ก้อนหินบ้า เฮ้ย กูตาย เฮ้ย ระเบิดแม่งเลยด่านนั้น ด่านนี้กูระเบิดแม่ง เริ่มรำคาญแล้วกูไม่ชอบแล้วเริ่มกูไม่ชอบแล้ว เฮ้ย เหี้ย อ๋อ ตอนนั้นผมตลก16 คน ไอ้ ชนะแล้ว โอ้ยตัวบอสโอ้แพ้ไอ้ตัวบอส แต่ว่ามันหวังได้แน่เลย มันมีหวังได้ คือผมไม่ได้ตัวบอสอ่ะ โอ้ยตัวนั้นเรืองแสงตุ่มระเบิดเป็นโกโก้ครั้ง โกโก้ครั้ง โอ้ยจะได้วะเร็ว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  เร็วเร็วเร็วผิดอย่าให้ได้ด่านปู ไม่เอาด่านปู เอาบอกแล้วมันได้อุ้ยยี่ไม่ชอบด่านปูเลย แม่งไม่ด่านปูมาได้ไงวะ แม่โอกาสมาง่ายมากด่านปู ง่ายเซ็น โอ้โอกาส1%ที่จะได้อะ ไม่กูโหดเกินไอ้กู โหดเกิน กูได้ด่านปู ไปตรงๆเลย นี่เพิ่งรู้ไม่มีปูยักษ์ แต่ตรงนี้มันช้า8 คนเองเหรอเว้ย มันรับได้8 คน ไม่กูอย่าตก กูจะไปอย่างเร็วแน่นอน มันไปได้เพื่อนมันไปได้เพื่อน เพลทตอนนี้อยากทำให้กูหัวร้อน เดี๋ยวกูตกงูอ้าอย่าตก เย้ชนะว้าย มันจะตกกูจะตก ไม่กูตก กูจะลื่นกูลื่นตกแน่เลย เอ้าไม่รู้นี่มันใกล้ เอ้า ยายคนนี้ก็แพ้นะ เอ้ยชนะว่ะ แม่ง อะกูอยู่ด้านล่างนั้นแหละ เอาผมอยู่ด้านล่างนี้ โอ้ยตัวนี้ระเบิดทุกคนเลยตุ่มเอชอต ด่านสุดท้ายเลยคุณ ด่านสุดท้ายเลยครับ เฮ้ยด่านแรกอูด่านนี้ โอ้ยชิวๆด่านนี้ เอาครั้งนี้มีระเบิดด้วยเหรอ เอาครั้งนี้มีระเบิดด้านข้างด้วยเหรอไอ้เหี้ยขี้โกง แม่งกูสร้างเกมทำอย่างนี้ทำไมวะ เอา ระเบิดนี่ไอ้เหี้ยกูตาย เฮ้ยสัตว์นี่เกือบตกเลยนะอี เฮ้ยเพื่อนทำลายเทำไมมันก็พังดิแค่ อุ้ย ไม่ชอบเลยอะพังพัง ครับผม ตุ้มระเบิดเป็นโกโก้ครันช์ อุ้ย ลอยครับลอยเป็นโกโก้เลย เฮ้ยผมจม เฮ้ยมันไม่รู้อะ นี่ฉลามเดี๋ยวกูตาย เฮ้ย โอ้แม่งเอ้ย แม่งแพ้บ๊ายบาย อีเอ้ย <coughs> อันนี้อะไรอู้แต้มอู้โฆษณาอู้ ครับกว่าจะโดนโฆษณานั้นได้ สิบโอ 80 อะไรอะ น้ำสุ่ม20 ชั่วโมงมันมี20 ชั่วโมง ครับ เดี๋ยวใครอยากดูผมกินไฮโยเยลลี่ไฮโยเยลลี่ ครับใครอยากดูผมกินไฮโยเยลลี่นะครับใครอยากดูก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับอีก2 วันข้างหน้าครับ ผมสั่งมา12 แพ็ค สั่งมา เพราะว่าผมเป็น FC พี่อู ผมชอบพี่อูมากเลย แต่ไม่ได้จะเล่าเรื่องชิเบอร์นะ มาจะมาเล่นเกม เฮ้ย โอ้ยตัวอะไรน่ากินมากเลย อยากบอกไอ้ตัวโฟมนะ มีอะไรขายกูบ้าง Oh my god ต้องดูโฆษณานะรอแป๊บนะทุกคนมาครับอุ้ยมาครับโอ้โหจะได้ไหม ได้ครับพี่โอ้ย เฮ้ยมีได้ มีอะไรแจกมั้ยแจก นี่ ขอบคุณ นี่ เฮ้ยเยอะมากอยากบอกว่าเป็นตัวละคร นี่ตัวละคร เฮ้ย ขอบคุณที่แจกนะ โหมันจะมีของแจกนี่เลย30 บาท โอ้ ไอ้เหี้ยกูยอมซื้อ 90โอ้หนึ่งอันเดียวซื้อไอ้สัตว์ไอ้สองอัน ไม่โอ้ได้นี่ เฮ้ยมันจะได้นะ เอาสองอันเดียว ซื้ออีกซื้ออีกซื้ออีก อยากซื้ออีกอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยราคา20 บาทเหรอ ซื้อดีกว่า มีอะไรนะ กี่สองอัน เฮ้ยอันนั้น ไอ้นี้ เหมือนเดิมครับ ผมจะซื้อครับนี่นี่ตัวนี้นี่ ผมจะรับซื้อนะครับ กี่อัน กี่อัน กี่อันสามอัน ได้ครับ จะได้ไหมอันนี้ เฮ้ยผมอยากได้มากเลยตัวนั้นแต่ทั้ง65โอ เฮ้ยตัวเดิมเหรอขอบคุณ ขอบคุณครับ ตัวที่เหลือนี่ผมเก็บดีกว่าเนาะ เออเรามาแลกอะไรกันเฮ้ย100%เหรอ เฮ้ยง่ายมากที่จะได้อ่ะ แต่ ยิ้มหัวจริงๆอันนี้ เฮ้ย ไอตัวนี้ตลอดเลยเหรอ ผมดีใจตรงนี้ครับคุณ ว่าผมดีใจครับ เชื่อดีใจเลย100%ง่ายมากที่จะได้ เฮ้ย ผมได้เลยเหรอนี่20 อันเฮ้ยผมดีใจมากเลย ผมใจครับ ผมดีใจ ผมจะได้ตัวโหดเลยครับ ผมจะได้ แต่100แต้ม โอ้โหผมจะได้ ผมจะได้เป็นพันค่ะเยอะ โอ้ด่านนี้โอ้โห มันยาวชิบหายด่านนี้ ไป แม่งก็เล่นวะ โอ้ทำไมมันช้าเดินอ่ะแม่ง เฮ้ยมันจะตก แม่งกูตกวะ ไปไปเร็วเร็วเร็ว เฮ้ยกูจะตกไอ้เหี้ย แม่งสัตว์ อย่าเลยนะเว้ย ถ้าเลยมึงตายแน่ เจ้าเพื่อน มึงตัวแย่เลย นี่ระเบิดมาแล้ว เฮ้ย ใครที่คิดค้นระเบิดนี่วะ ระเบิดตู้ ระเบิดใต้น้ำ นี่ทำไมมันช้า ใครทำให้ช้าวะ เอากูเดิน ตัวนี้เร็วมากทุกคน เร็วมาก เร็วบ้าอะไรอ่ะ โอ้ มันช้า โอ้ อันนั้นผมอยู่ข้างบนนะ นี่ไงลาวาบ้า เฮ้ย ทุกคน ผมไปไม่ผ่าน เฮ้ย ทุกคนผมแย่แล้ว ผมไปไม่ผ่าน ชิบหาย ผมแก้ตรงนี้นะ เป็นหนึ่งมาแล้ว โอเค คุณเจอกัน part 2ครับ ไม่ใช่ part 2ครับเจอกันคลิปหน้าครับ บาย